เจ๊97งวดนี้เจ๊ปังไหมเนาะพอโชคลาภออกแล้วมารีก็นึกถึงเลขที่ร้านเจ๊ที่เจ๊พูดถึงตอนนั้นนะคะ
เจ๊ก็ปังนะแต่ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าไปเจอแบบหวยดังด้วยก็เลย ไม่ค่อยปังเยอะแต่ก็ยังปังอยู่นะคะไม่รู้ว่า FC น้องมะลิเนี่ย ได้ติดตามหรือเปล่างวดที่ผ่านมาที่เจ๊เคยให้ไว้9779เนี่ยถ้า FC ท่านใดนะคะที่ติดตามอยู่ดูอยู่อ่ะหรือติดตามเจ๊อยู่ ก็จะรู้เลยว่าเจ๊จะชอบให้หวยตัวนี้มาก นะคะ ถ้าไม่โดนงวดนี้ก็โดนอีกงวดหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
คงจะมีคนถูกอยู่แล้วละมั้งน้องมะลิ
ก็มีบ้างอยู่ค่ะเจ๊
อ๋อ มีอยู่เนาะอุ้ยดีใจด้วยนะน้องมะลิเจ๊ดีใจด้วยเลยดีใจกับ FC น้องมะลิมากๆเลยเนี่ย
ค่ะค่ะ เจ๊เรื่องวันนี้ผ่านมาหลายวันแล้วเจ๊ฝันดีไหมเนาะ
เจ๊ก็ถ้าว่าฝันดีไหมมันก็ยัง ไม่ได้ฝันหรอกฝันก็ไม่จัดว่าดีเนาะ ยังไม่ได้อะไรทำไมเลย
อ๋อ
ก็ยังเงียบๆอยู่ความฝัน
ค่ะแล้ววันนี้เจ๊มีในใจตัวไหนหรือยังคะ
ถ้าถามว่าในใจเจ๊มีไหม มีนะ เจ๊บอกเลยว่ามี
อ๋อ ตัวไหนคะ
เจ๊ให้เลยนะน้องมะลิแบ่งปันโชคลาภให้กับ FC น้องมะลิไปเลยเน้นคู่เดียวตัวเดียวหางเดียว59
อ๋อ59ตัวเดียวเลยบอกคะเจ๊
ใช่ค่ะ FC อย่าลืมนะคะเจ๊จะชอบให้ หวยที่เกี่ยวตัวเลขที่เกี่ยวพันกับตัวเจ๊นั่นก็คือ5979เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ออกงวดนี้ก็ออกอีกงวดนึงเนาะอยากจะให้ทุกท่าน FC นี่ติดตามแต่งวดนี้เนี่ยคือมันรู้สึกที่ร้านดีมากเหมือนที่ร้านจะให้โชคอีกเจ๊ก็เลยอยากจะให้ FC ทุกท่านเนี่ย ตัวนี้เลยปังแน่ๆ59แต่ก็อย่าลืมนะคะ FC เลข9อาจเป็นเลข6เลข6อาจเป็นเลข9อย่าลืมนะคะ
อื
กลับด้วย
มค่ะ
เนาะ
ค่ะเจ๊คะแล้วมีเป็นเน้นให้บนล่างไหมคะหรือว่าแล้วแต่ FC จะพิจารณาดูคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย59เนี่ยมันหางเดียวเนาะ
ค่ะ
เจ๊ก็บอกเลยว่าทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วอย่าลืมไปกลับ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะ FC เราต้องรู้เลยว่าเลข9เป็นเลข6
อืมค่ะ
FC ต้องพิจารณาเลยมันเป็นตัวเดียวกันมันหันหัวหันหางเฉยๆ จริงๆเจ๊มั่นใจเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหลังจากที่หวยออกมางวดก่อนงวดที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะ
ที่ร้านมันมีอะไรดีๆเยอะเจ๊ก็สวดมนต์ภาวนาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร้านเนาะจริงๆแล้วน้องมะลิกับ FC ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเจ๊นับถือองค์พญานาคแล้วก็ พระพิฆเนศซึ่งที่ร้านจะมีพระพิฆเนศเนี่ยอยู่แล้ว
ค่ะ
คือพอทุกอย่างมันผ่านไปเจ๊ก็มีความรู้สึกเลยว่าใช่แน่ๆเซนส์มันบอกใช่แน่ๆมาอีกแน่ๆ ที่ร้านดีแสดงว่าตัวเลขต้องมาทุกคนต้องปัง
อ๋อ
เชื่อเจ๊59แน่นอนฟันธง
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะเจ๊ตัวเดียวหางเดียวเลยเนาะค่ะ
จ้ะหางเดียวเลยยังไงเจ๊ก็
ค่ะ
ขอบุญบารมีเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ๊เนี่ย ศรัทธากราบไหว้บูชาเนาะองค์ปู่พญานาคนะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขอประทานพรทรัพย์สินเงินทองให้กับ FC น้องมะลิให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีกินมีใช้นะคะไม่หมดสิ้นแล้วก็ไม่ขาดสายแล้วก็ขอบุญบารมีขององค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จที่เจ๊นะคะศรัทธากราบไหว้บูชานะคะอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะขอบุญบารมีของพระองค์เทพ แห่งความสำเร็จ นะคะโปรดประทานพรนะคะให้ FC ของน้องมะลิทุกท่านเนี่ยจงประสบผลสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเลยค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะงวดนี้แล้วก็ขอให้ปังปุริเยค่ะ
โอ้สาธุค่ะก็ขอบคุณเจ๊นะที่แบ่งปันแนวทางโชคลาภให้กับทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะ
ค่ะยินดีค่ะน้องมะลิ
ค่ะเจ๊เป็นไงบ้างคะนนทบุรีตอนนี้
โอ้ตอนนี้ก็ถ้าพูดถึงว่าสภาพอากาศหรือ โรคระบาดตอนนี้เนาะมันมาพร้อมกันเลยค่ะมะลิตอนนี้
ค่ะ
ฝนก็ตกโรคก็ระบาด เจ๊กลัวเขาจะเคอร์ฟิวอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ โอ้เจ๊รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะได้ข่าวว่าทางบ้านน้องมะลินี่ฝนตกอากาศหนาวเย็นด้วยไม่ใช่เหรอช่วงเนี้ย
โหสุดยอดเลยค่ะเจ๊สกลนครตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ
โอ้ดู FC ฝั่งทางโน้นดูแลตัวเองด้วยนะคะรักษาสุขภาพด้วย
ค่ะ
อากาศหนาวมันมักมากับโรคร้ายแรง
ค่ะ
ฝนตกนำเชื้อโรคเข้ามายังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เจ๊ก็เป็นห่วงต่างคนต่างดูแลกันค่ะทุกคน
ค่ะเจ๊ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมะลิ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับแนวทางโชคลาภเด็ดๆจากเจ๊สายมูนะคะ งวดนี้เจ๊ให้มาแล้วนะคะ ให้มาก่อนใครเลยนะคะ ตัวเดียวหางเดียวนะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับทางช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆรับโชคใหญ่ทุกท่านค่ะ